ไปครับพี่น้องแดดฮ้อนครับ ขึ้นครับขึ้น ได้เวลาขึ้นแล้ว ยายไหวไหม
ไม่ไหวก็บ่ไหวตัว
ไหวก็ต้องไหวบ่ ฮ้อนแดดครับหาแนวแก้วินแดดก่อนครับพี่น้องออกมาเกี่ยวข้าวมื้อนี้ หากินส้ม นี่หยังแนวมื้อนี้ หามะขามพี่น้องมะขาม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  ขาม ขามครับบักขาม กำลังเป็นหน่วย พอกินแซ่บๆหน่วยน้อยก็มีครับบักขามน้อยก็มีขามใหญ่ก็มี พี่น้องต้อยบักขามไปกินส้มครับ ไปกินส้มแก้วินแดดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่น้องบ่าวหนองบัวครับ มาเกี่ยวข้าวอยู่นาครับพี่น้องหาแนวแก้วินแดดก่อนครับ แดดร้อนแดดแห้งหลาย ยายกำลังเฮ็ดกินข้าวเที่ยงครับพักเที่ยงพอดี น้องน้องมีหยังแนว นี่บักขามครับ ขามกับบักม่วงดองพี่น้อง ม่วงดองครับ เฮ็ดน้ำพริกก่อนครับ พริกป่น ข้าวคั่วพี่น้อง ฮ้อนแดดมาเกี่ยวข้าวล้มปวดเอว หาแนวแก้วินแดดก่อนบัดนี้ ไม่ได้กินส้มโดนหรอ น้ำตาลครับ ผงนัว น้ำปลาร้าครับ เล็กกระทัดรัดฉบับคนนอนนาครับนี่ น้ำปลาพี่น้อง นี่ ลองดู มาพี่น้องมาแก้วินแดดนำกันครับ ส้มกินส้ม ฮ้อน ฝนสิบ่มาห้ามคนเกี่ยวข้าวซะบ่ ผม เปียกก่อนพี่น้อง ม่วงดอง คุณยายดองไว้ครับ มาครับพี่น้อง น้ำพริกง่ายๆครับ น้ำปลาหวาน มีแห้งบานเนี่ย มีตอนปลาแดกบ่คุณยาย
ปลาแดกบ่ลืมเอามาแม่ผู้กินปลาแดกเจ้าของกับแป้งเลย พอกินแล้ว ลืมเอาใส่ปุกมานำ แม่ใส่ตำบักหุ่งเอาแต่ปลาแดกขวดได้มันก็เลยบ่พอ
ปลาแดกเหม็นแม่นบ่ ข้าวหยัง
มันเป็นตาแซ่บแต่ กินได้บ่แจ่ว
เฮ็ดหยังกินเที่ยง
จับ
หึ
ตำทั่ว
กับหยัง
เสียงปลาคอใหญ่ ตัวซ้ำแขน อยากบ่
บ่
เกียงปลาคอใหญ่กับทอดปลาทูเอาอีหยัง
<laughs> แกงปลาค่อใส่หยัง
ใส่หน่อไม้ส้ม แซ่บอยู่เด้อล่ะ แกงปลาช่อนใส่หน่อไม้ดอง สม
ผสมเนาะกินสมเนาะ
มะขามตัวนี้
ส้ม
ของว่าเอาในมะขามหวานมาปลูกนี่
ทำข้ามมาแล้วก็สมแต่
ให้ว่าซะมาสมแต่
เฮ้ย สมพี่น้องสม สมนี่น้ำจัง
เพิ่นมักกินมึงรุ่นสิขอของพ่อใหญ่จ้อยมาให้ มะขามหวานนั่น เอามากินส้มก็บ่ส้มแห้งเลย มีต้นมะขามหวานหลายต้นอยู่
เราเป็น
แต่ว่ายามเป็นหน่วยดิบดกดกแต่ว่ายามสุกเพิ่นเป็นหน่วยแมงหลายกว่ามันคือเป็นจั่งซั้นบ่ แซ่บตัวละบักม่วงดอง
ผู้ใดดอก
แม่นี่ล่ะดอง
หมอเฮ็ดคือเฮ็ดเป็น
บางอย่างแม่ก็สั่งเนาะ อยู่มาก็บ่
ยายดองเองครับ
ขี้ไล่บ่ตัวแนวปานนั้นเด้อ <laughs> เฮ็ดแนวกินเนี่ยบางอย่างก็แซ่บอยู่
นะ
บางอย่างก็ปานแล่นลงทง
ให้ซักบ่พื้นนู่น
เห็น บักขามเขาเจ้า ปลูกไว้บักขามส้มซุมหนึ่งไหมหน่วยงามงาม เอาซื้อพันธุ์เพิ่นมาปลูกอยู่ เพิ่นเอาปลูกแบบใดบุ
ปลูกขายฝักบ่ขายหน่วยมันนะ
เอาเบี้ยมันเอาในมันซั่นเนี่ย
มันแพงมันบ่โลละแพงมันบ่
ขามส้มก็แพง
ข้ามบ้านเริ่มออกแล้วขี่รถไปทางเมืองเลย
โอ้ยกินส้มพี่น้องเลย ทั้งกินทั้งเค็ดแขว แขวห้างแล้ว สัวเฒ่าก็นี่มีแขวยำบุ
ยังบ้านเฒ่าบ่เนี่ย
บ่ ยังสาวอยู่ <laughs> สาวเหลือหน่อย เหลือหลายเติบอยู่ บ่หน่อยปานใดดอก70พุ่นยังสิสาวเหลือหน่อย พอแล้วเผ็ดแล้ว
เรื่องมึง
ตำทั่ว ตำทั่วให้พญาศักดิ์กินกัน แซ่บบ่ปลาแดก
ว่าไปไหน เอาไปเหรอ เอาไปน้ำปลากับเพื่อน สม
กินส้มใส่แดด
มะม่วงกับสม สมต้องเผ็ดไป
ทั้งสองหู
สมพี่น้องสม สมต้องเผ็ดมาเนี่ย คำมัน สมมาสมผัก ตัวเอง เสียดายบ่มีปลาแดกตอนครับ มีปลาแดกตอนนี่คักกว่านี้ เดี๋ยวมื้อรุ่นสิตำเมี่ยงสู่เบิ่งพี่น้อง ให้ตำเมี่ยงสู่กินมื้อรุ่น เจียวข้าวร้อนๆกินแนวส้มๆ แดดบ่าย แดด ขามสูไปพี่น้องเฮ็ดเจ้า เผ็ดพี่น้องเผ็ด ยอมแพ้พี่น้อง ส้ม นี่กินข้าวไป ประมาณนี้ครับพี่น้องคลิปสั้นครับคลิปนี้กินส้มแก้วินแดดครับแดด ไม่เกี่ยวเขาแดดแห้งครับแห้งแห้งเนี่ย ฮ้อน คอยพรไม่คลิปหน้าพี่น้องโชคดีสวัสดีครับ เผ็ด คำว่าสมให้สมกัน เจ็ดแถว